อ้าว จะไปไหนโอ้ยเราแบบ
ครับ
ไปส่งด้วยนะครับที่สมบานนะครับไปที่อะไร ไปไหนไปไหน
กลับบ้านค่ะกลับบ้าน
ไม่ต้องคิดครับไม่ต้องคิดครับ ครับ โอ้ยลืมฝั่งนี้
เย้
ทำไมฝั่งนี้มีเสียงเลย เยาวชนเยาวชน เยาวชน โอ้มีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ
เอาใหม่ก็ได้
เยาวชน
หาคนชื่อเปิ้ลให้หน่อย
ไปชื่อเปิ้ล
ใครชื่อเปิ้ล
เปิ้ลเปิ้ลอยู่
เยาวชน
พี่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 ตาเอ้ยพี่ตา อะไรอ่ะ
ขอเยาวชนเยาวชน เยาวชน
อ่ะ พร้อมครับ